ถ้าไม่มีงานก็ขายของได้อะไรเงี้ยร้านวายร้ายชาไทยเนาะเชิญครับลูกค้าจ๋ากินปุ๊บขี้ปั๊บกินหนึ่งคำสวด3คืน คนทำยืนยิ้มคนชิมยืนชักอะไรมีความแบบร้ายกาจแต่ว่าน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าโอ้โหตัวจริงไม่เห็นน่าร้ายเลยบอกว่าแก่แล้วความคิดแต่ละคนมันห้ามไม่ได้ ไม่ได้หาเรื่องเขาไม่ได้เขาชวนเขาทะเลาะด้วย ไปห้ามความคิดไม่ได้หรอกครับเขาอาจจะใช้คำพูดผิดก็ได้ว่าเอ้ย ตกอับหรือเปล่าหรือว่ามีงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆมีงานอยู่โอ้โหก็ผมเกิดจากช่อง7มานานแล้วว่าคนอื่นเขาไม่มีงานแต่ว่าเราก็ช่องก็ยังป้อนงานอยู่เรื่อยๆ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดาราหนุ่มช่อง 7 ที่ใช้เวลาว่างจากงานแสดงไปขายชานมในตลาดหลายแห่ง จนมีเสียงซุบซิบว่าจุ๊บอิทธิกรสาธุธรรม เป็นดาวร้ายตกอับไปซะแล้วเมื่อผู้สื่อข่าวได้พบกับหนุ่มจุ๊บขณะที่ยืนขายชาในร้านวายร้ายชาไทย ที่ตลาดถนนคนเดินสกายวอล์คจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้เปิดใจช่วงหนึ่งว่าตนเองพยายามมองข้ามคนที่พูดด้อยค่า แม้ใครจะว่าอะไรก็ไม่อยากชวนทะเลาะ แต่ก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ยังมีละครเล่นหลายเรื่องที่มาขายของเพราะชอบค้าขายชอบเจอผู้คน แถมธุรกิจยังไปได้ดี ถึงขนาดมีคนขอซื้อแฟรนไชส์มากมายอีกด้วย
สวัสดีครับผมจุ๊บอิทธิกรนะครับ
เอางานแสดงตอนนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆตอนนี้เนี่ยจริงๆมี2เรื่องที่ถ่ายเสร็จแล้วครับรอ on air นะครับก็เรื่องดุจจันทร์ดั้นเมฆกับ รักร้ายสายลับครับทางช่อง 7 HD ครับผมก็รอ on air อยู่ปิดกล้องมานานแล้วฮะ ส่วนเรื่องใหม่เนี่ยมีติดต่อมาอยู่แต่ว่าก็ กำลังนำเสนออยู่ช่อง 7เหมือนเดิมครับผมไม่มีเปลี่ยนใจเลยครับ
ทีนี้นักแสดงคนส่วนใหญ่เขาบ่นกันว่าเรายังมีงานแสดงอยู่
คือจริงๆตอนนี้ผมมาจับธุรกิจทำขายของด้วยขายชาด้วยก็รู้สึกว่า ถ้าไม่มีงานก็ทำงานตรงนี้ได้ขายของได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคนอื่นก็มีผลกระทบเยอะครับเพราะว่าอย่างเราเนี่ยโชคดีที่ว่าผมไปค้นเจอธุรกิจที่ตัวเองชอบแล้วก็อยากทำก็เลยโชคดีว่า ถ้าไม่มีงานละครก็ยังมีการขายของออกบูธอยู่อย่างเงี้ยครับใช่
แล้วไปยังไงเรามาทำตัวนี้ได้
คือจริงๆอ่ะผมเป็นคนไม่กินชากาแฟนะผมบอกเลยไม่กินชากาแฟเลยแต่ มันเป็นที่แปลกมากคืออยู่ดีๆปุ๊บก็อยากทำชาเฉยเลย ก็เลยเริ่มมาทำชาแล้วก็ทำขนมปังปิ้งทำไส้อะไรเงี้ยก็ชอบคือรู้สึกว่าชอบเจอคน ชอบเจอคนได้คุยได้แหย่ได้เขาอะไรเงี้ยก็เลยจับพลัดจับผลูมาทำชาแล้วก็โชคดีที่ว่าผลตอบรับมันดีด้วย
จำเราได้ใช่ไหม
จำได้เยอะครับจำได้เยอะคนก็จะบอกว่าโอ้โห จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย บางคนก็บอกว่าเอาไม่ทำงานละครแล้วเหรอครับบอกทำครับแต่ว่าเราช่วงที่มันยังไม่มีเนาะก็เราก็ต้องหาอะไรเสริมเนาะ คนทักเยอะครับแล้วก็ส่วนมากจะน่ารักด้วยนะ ทักแล้วก็ซื้อของแล้วก็ชมอะไรเงี้ยครับ
ก็ดีใจใช่ไหม
ดีใจครับเพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆผมชอบเจอคนได้แหย่คนผมว่าไม่เหมาะกับการขายของออนไลน์เพราะรู้สึกว่าเวลาคุยผ่านกล้องไม่รู้คุยกับใครแต่อย่างเงี้ยได้เจอคนตรงๆได้เห็นหน้าเขาได้แหย่เขาได้แกล้งเขาอะไรเงี้ยอย่างไรผมเนี่ยชื่อว่าร้านวายร้ายชาไทยเนาะเวลาการขายเนี่ยก็ต้องบอกว่า เชิญครับลูกค้าจ๋ากินปุ๊บขี้ปั๊บนะครับกินหนึ่งคำสวด3 คืนนะครับคนทำยืนยิ้มคนชิมยืนชักอะไรที่บอกว่าเป็นแบบแต่ว่ามีความแบบร้ายกาจแต่ว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ชอบสนุกดีครับสนุกดี
แต่เขา
บางคนก็บอกว่าโอ้โหตัวจริงไม่เห็นหน้าร้ายเลยอะไรเงี้ยก็บอกว่าขอบคุณมากครับบอกว่าแก่แล้วผมจะ50อยู่แล้วเนี่ย
ไหนเลยอ่ะดาราเนี่ยมาขายของอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกมึงตกอับหรือเปล่า
ก็มีนะแต่ว่าผมเนี่ยพยายามมองข้าม เพราะว่าความคิดแต่ละคนมันห้ามไม่ได้เราแค่บอกเขาว่าอ๋อก็มีครับก็มีงานอยู่แล้วก็แต่ว่าชอบการค้าขายด้วยอะไรเงี้ยก็จะบอกเขาแบบนี้ไป ไม่ได้หาเรื่องเขาไม่ได้เขาชวนเขาทะเลาะด้วยเพราะว่าเราไปห้ามความคิดไม่ได้หรอกครับ ใช่
แต่ถือว่าเราอะอยู่ดีกินดี
ใช่ก็คือบางทีเขาพูดอ่ะเขาอาจจะไม่คิดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะใช้คำพูดผิดก็ได้ว่าเอ้ยตกอับหรือเปล่าหรือว่ามีงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยอะไรใช่ใช่แต่จริงๆมีงานอยู่
แต่จริงๆเขามีงาน
เรา on air อยู่2เรื่องครับ
แต่ของจุ๊บก็คืออยู่ช่อง7ตลอดไม่ไปค่ายอื่นเหรอ
โอ้โหก็ผมเกิดจากช่อง7มานานแล้วว่าตั้งแต่ปี52ฮะเกือบ20 ปีแล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่าช่อง7เขาก็ให้โอกาสเราเยอะมากคือคนอื่นผมไม่รู้นะคนอื่นเขาไม่มีงานแต่ว่าเราก็ยังมีงานช่องก็ยังป้อนงานอยู่เรื่อยๆ
ช่อง7เขาจะไปลุกวายลุกอะไรแล้วนะ
อ๋อเห็นตอนนี้ก็ทำซีรีส์วายก็อยากลองนะจริงๆผมมีพล็อตเรื่องนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> เหนื่อย
ไม่ไหว
เหนื่อยครับเดี๋ยวต้องมานั่งคิดนั่งโอ้เหนื่อยแต่ว่าก็พร้อมนะซีรีส์วายถ้ามีโอกาสก็ได้อยู่ครับ เพราะตอนนี้ช่อง7เขาเปิดกว้างแล้วเปิดกว้างเกี่ยวกับพวกซีรีส์วายแล้วนะครับแล้วก็อยากลองเป็นรุ่นใหญ่ <laughs> เป็นวายรุ่นใหญ่ก็แปลกดีเหมือนกันนะ
พี่แซมยังเล่นเลย
ใช่ พี่ติ๊กยังเล่นหรือพี่ติ๊กอะแต่ว่าพี่ติ๊กไม่ได้แบบอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากทำแนวซีรีส์วายที่บอกว่าตอนจบเนี่ยไม่ได้สมหวังนะแต่รู้สึกดีๆกับความรัก คือไม่จำเป็นต้องว่าชอบกันแล้วต้องแบบต้องจบด้วยความลงเอยที่แบบว่าแต่งงานกันไม่ เพราะว่าความรักมันมีหลายรูปแบบเนาะอะไรเงี้ยก็คิดแบบอย่างเงี้ยคิดมุมมองอย่างเงี้ยเยอะมีอยู่ในหัวอยู่แต่ยังแบบยังไม่กล้าเขียนยังไม่กล้าทำอยู่ <laughs> ยังเข็ดอยู่ยังเข็ดอยู่ เพราะว่ายังสนุกอยู่กับการขายของอยู่
ว่ามีครอบครัวมีลูก
ก็แต่งงานแล้วครับมีลูก2 คนแล้วครับ7 ขวบคนหนึ่งแล้วก็5 ขวบคนหนึ่งไม่อยู่ด้วยกันครับเพราะว่าเขาอยู่เชียงใหม่ครับให้เรียนอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยเราก็ทำงานส่งไปครับ
แล้วจุ๊บส่วนใหญ่อยู่ไหน
ตอนนี้ผม มา เช่าโกดังทำชาเก็บชา อยู่ที่กาญเป็นหลัก แต่จริงๆอยู่นนท์ อำเภอเมืองนี่ครับอยู่อำเภอเมืองเนี่ยใช่แล้วก็ผมกำลังคิดว่าการเนี่ยมันเป็นจุดกึ่งกลางของราชบุรีสุพรรณอยุธยาอ่างทองที่มันบอกว่าเราไปขายของได้ ก็เลยเอาการเป็นตัวหลักอยู่ที่นี่เลยใช่ครับ ส่วนลูกตอนนี้แล้วแปลกมากนะ ผมตั้งชื่อลูกนะชื่อว่าชาชากับชิชา มีคำว่าชาด้วย ซึ่งมันแปลกมาก
แล้วอยู่ๆก็ได้ขาย
แล้วมีคนทัก มีหมอดูทักหลายคนมากว่า จุ๊บเหมาะกับขายพวกชากาแฟแล้วก็ขนมมันทุกอย่างมันแบบ มันบวกกันหมดเลย ก็เลย
ที่มีอุบัติเหตุบังเอิญ
ใช่ ผมว่ามันมีความมันเป็นความแล้วเราเป็นคนไม่กินชากาแฟเลยนะ
อ่า
ไม่กินเลย แต่ไปทำชาเฉยอะไรเงี้ย
จะทำเหมือนประมาณแบบว่าขยับขยายให้โตกว่านี้ไหม
จริงๆอ่ะมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์เยอะแต่ว่าเรายังไม่ ศึกษามันให้มันรู้ว่ามันต้องส่งยังไง รูปแบบของเขาอะไรเงี้ยมีครับมีมาโอ้โหหลายเจ้านะ คือจริงๆอ่ะผมมาขายชานะ สิ่งหนึ่งที่ได้มากกว่าเงินทอง หรือว่าการคุยการเจอคนเนี่ยคือ ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่มีใครบอก บ่นเลย แม้แต่รีวิว คอมเมนต์นะฮะก็จะไม่มีแบบว่าเฉยๆไม่อร่อย ทุกคนจะบอกว่าอร่อยดีหมดเลยแล้วก็อันเนี้ยคือกำลังใจว่าตอนทำชาเนี่ยเราใส่ใจมากเรา ทำเหมือนว่าเรากินเองอ่ะต้องดีที่สุดต้องสะอาดที่สุด แล้วก็ไม่เคยเอาเปรียบลูกค้าด้วย อันนี้สำคัญมากเลย
แต่ก็เก่งเนอะมาบอกว่าขายตัวเองได้
โอ้ โชคดีมากกว่าครับ โชคดีว่ามีคนคอยช่วยเหลือเยอะ แล้วก็เจอลูกค้าดีๆเจอทีมงานดีๆด้วย ก็เลยถือว่าเราโชคดีที่ว่าเรามีคนช่วยเหลือดีด้วย ไม่งั้นทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับ ยากเหนื่อยหูแบกถังอย่างเงี้ย ตั้งร้านอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ไหวแล้วหนักหนักหนักครับหนักหนัก